นะฮะอ่ะพี่เข้ม
ครับ
พูดถึงมุกดาหน่อยจ้ากับฮาน่า
มุกดาเป็นนางเอกของทุกคนเลยผมว่าเรามาร่วมกันพูดถึงมุกดาดีกว่าไหม เพราะตอนนี้ผมเล่นกับมุกดาแค่คนเดียวแต่เพราะว่าพี่ฮาน่าก็ยังไม่ ได้เปิดกล้องก็ยังไม่ได้แบบเรียนรู้อะไรกันยังไม่รู้จักกันส่วนมุกดาก็เล่นด้วยกันมา เรื่องนี้ก็เรื่องที่สองบ
ครับ
วงวิมาลาก็เป็นเรื่องที่สาม ถามพี่ๆดีกว่า
สองเรื่อง
ถามพี่ๆดีกว่า
นี่อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะทุกคนเป็นพยานนะเข้มเป็นคนที่ให้ทุกคนมาลุมเมามุกดานะครับ
ครับ
ไม่มีใครเปิดทางเลยนะครับเข้มเปิดเองนะฮะ
ดีกว่า ครับดีกว่าครับเพราะว่า กับมุกเราจะคุยกันน้อยเพราะในการทำงานก็จะคุยกันน้อยเวลาทำงานก็คือมุกก็จะเป็นคนที่แบบจริงจังในการทำงานอยู่แล้วจะเป็น คนที่ มีการวางแผนในการทำงานที่ดีในเรื่องของการทำงานคือดีหมดทุกอย่างอยู่แล้วครับ
พูดเหมือนเกรงใจเลยอ่ะ
ครับเรื่องอื่นๆไม่ค่อยได้ถามไงไม่ค่อยได้
<coughs> พูดออกมาเลยแบบว่าพูดไม่รู้เรื่อง บางวันก็
ก่อน
ชอบนั่งอ้องชอบนั่งอ้อง
ทำไมต้องแบบ ให้พี่เวียมารอถ่าย 4-5 เทคก็ไม่ผ่านสักที
โอ้จริงเหรอแย่ขนาดนั้นเลยครับ โอ้ไม่ไหวเลยอะ
โมโหเลยเหรอโมโหเลยเหรอ
คือบางทีแบบ ต้องถามบอกว่า
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะอันนี้ผมไม่ได้พูดนะ
อ่ะ นี่เนี่ยกูพูดเองอะ
นะแต่อย่านะนิวจำได้ไปตอนไปกองม่านบังใจพี่เวียบอกว่ามุกเป็นนางเอกที่เบรกพี่เวียอยู่คนเดียว
โอ้ยเอาอยู่ทุกคนผมว่าน่าจะเบรกได้ทุกคนนะครับ
ครับ ก็เขาไม่คุยกับเรา เขาไม่เล่นด้วย แล้วเขาก็ ไม่เข้าใจมุกไม่รู้เรื่องไม่แบบว่า
ใช่ เขาไม่ทันมุกเขาไม่ได้ไม่เล่นด้วยเหรอฮะเขา
อ๋อเขาไม่ทันใช่ไหม
งง ใช่เขางงเขางง
เหมือนเขาแบบ เหมือนเขาเสื่องๆอ่ะเหมือนเขาเสื่องๆแบบ
เขา เขามาทำงานเขายังไม่ตื่นแหละผมว่า
โอ้ แต่ตอนกลางคืนแบบว่าตอนกลางคืนดีด้ามากเลยนะ
สดใสเหรอสดใส
พอกินข้าวเย็นเสร็จแล้วแบบ
เอาตาแป๋วตาแป๋ว
ผมก็จะบอกว่า
เป็นผู้กองเลยเหรอ
มุกเธอก็แบบ ดูซีรีส์ดึกหรือเปล่าหรือว่าอะไรแบบว่า เป็นห่วง
เป็นห่วงนะเพราะฉะนั้นนะครับต้อนรับแขกรับเชิญพิเศษครับ
จบดี จบดี
มุกดานลินรักครับผม มาเลย อ้าวไม่มาเหรอ อ๋อไม่มาไม่มาไม่มา <laughs> เห็นเมาส์หนักเนี่ย มุกดาป่านนี้จามไปแล้วจามอีกละมั้ง พี่หนิงปณิตาบอกว่าแกงมุกอ่ะ แม่รักหนูที่สุดนะลูก <laughs> โอ้ นะก็เป็นนางเอกที่ทุกคนประทับใจในการร่วมงานนะฮะ
ครับ
แต่ว่า ยังมีอีกหลายๆคนเลยนะที่ตอนนี้เนี่ยรอร่วมงานกับทั้ง3คนอยู่นะครับผมเดี๋ยวก็ต้องดูก่อนปีหน้านะแผนปีหน้าก็ยังมีละครเรื่องใหม่ๆแล้วก็บทประพันธ์ที่โหสนุกๆนะฮะรออยู่นะครับของช่อง 7 HD ของเรานะครับ